โรคหลอดเลือด ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในเรื่องของสุขภาพที่ไม่ควรละเลยเด็ดขาด เพราะหากปล่อยให้หลอดเลือดของเรามีปัญหาจนทำงานไม่ได้ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพมากมาย ทั้งเรื่องของสมอง ความดัน ร้ายที่สุดอาจจะส่งผลให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยล่ะค่ะ แต่จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ลองไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกันเลยค่ะ
อวัยวะทุกอวัยวะภายในร่างกายล้วนแล้วแต่พึ่งพาอาศัยหลอดเลือดทั้งนั้น ไม่มีอวัยวะใดเลยที่ไม่อาศัยหลอดเลือด หลอดเลือดทำหน้าที่นะครับ ลำเลียงอาหารออกซิเจนไปส่งให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย แล้วเจ้าเซลล์ที่สำคัญที่สุด นะครับที่บังคับบัญชาทุก ทุกอวัยวะทั่วร่างกายคือเซลล์สมอง เจ้าเซลล์สมองเนี่ยนะครับ ทำงานหนักมากใช้ออกซิเจนมากมายมหาศาลเขาบอกว่าออกซิเจนหายใจเข้าไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ที่สมอง เพื่อสันดาปกับอาหาร สร้างเป็นพลังงานและพลังงานนี้เซลล์สมองจะใช้เยอะเมื่อใช้เยอะสันดาปเยอะก็เกิดอนุมูลอิสระเยอะ แล้วอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์สมองอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับในที่สุดสมองคุณนี่ จะหลงหลงลืมลืมนะครับ เพราะหลอดเลือดมันเริ่มตีบตันแล้วเมื่อหลอดเลือดตีบตันเนี่ยก็กลายเป็นอะไรครับอัมพฤกษ์อัมพาตที่ไปที่ไหนก็เห็นไปทั่วทั้งประเทศ วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า Astaxanthin มามาในชื่อของผลิตภัณฑ์ BioAstin เพื่อทำให้หลอดเลือดเนี่ยนะครับไม่อุดตันสาร Astaxanthin สามารถผ่านตัวกรองเลือดที่ไปเลี้ยงสมองที่เขาเรียกว่า blood brain barrier ได้เป็นอย่างดีมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถทะลุเข้าไปสู่เนื้อสมองได้สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆไม่สามารถเข้าได้ นะครับเมื่อเกิดอนุมูลอิสระมากมายแต่ไม่มีตัวช่วยกำจัดเพราะมันเข้าไปไม่ได้ ยกเว้นตัวนี้นะครับคือ Astaxanthin เพราะฉะนั้น Astaxanthin เนี่ยมีส่วนช่วยสมองเป็นอย่างมากเลย